สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องการปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์มหาวรพต กิติวโรนะคะ เดินจิตณสวนธรรม ช่วงนั้นเป็นคอร์สทำบ้านให้เป็นวัดนะคะ ตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าปฏิบัติธรรมที่วัดตรีอะค่ะ แล้วก็แก้ไขปัญหาหลายๆเรื่องนะคะ เรื่องเจ้ากรรมนายเวรที่ติดขัดนะคะ เสร็จแล้วก็กลับมาทำงานปกตินะคะ ห่างหายจากการทำปฏิบัติธรรมเนี่ยหลายปีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาทำงานช่วงนั้นมีการเปลี่ยนแปลงมาก ตอนนั้นก็ไปเป็นผู้ช่วยแพทย์แผนจีนนะคะ ที่คลินิก อ่า Natural Clinic นะคะ เป็นคลินิกแพทย์แผนจีน ก็ทำหลายอย่างนะคะ ที่นั่นก็จะมีทั้งฝังเข็ม นวดกัวซาครอบแก้ว แล้วก็ตี slimming ก็คือลดหน้าท้อง แล้วก็ปรับรูปหน้า กัวซาหน้า ปรับรูปหน้าเรียวอะไรเงี้ยค่ะ มีการฉีดสเต็มเซลล์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นก็เหมือนกับว่าแย่ๆค่ะ เครียดกดดันหลายๆเรื่อง แล้วก็กลัวเข็มอะค่ะ แล้วก็หันมาฝึกปฏิบัติธรรม แล้วก็ดูคลิป YouTube บ้างอะไรเงี้ยค่ะ จนเจอคลิปไลฟ์สดของพระอาจารย์มหาวรพจน์นะ ในคอร์สเดินจิตนะคะ ตอนแรกก็กลัวค่ะ กลัวการปฏิบัติธรรมที่พอปฏิบัติธรรมไปจิตละเอียดมากๆแล้วมันจะไปสัมผัสเรื่องโลกวิญญาณ กลัวจะไปเห็นผีอะไรเงี้ย แล้วใครจะช่วยล่ะอะไรเงี้ย ไม่ได้อยู่ที่วัดแล้วนะอะไรเงี้ย ก็ตัดสินใจอะค่ะ แล้วก็ เข้าคอร์สลองฝึกตามคลิปของท่านดูนะคะ คือสามวันแรกที่ฝึกตามคลิป ไลฟ์สดของพระอาจารย์นะคะ คือ จะรู้สึกแบบว่าเข้าสมาธิได้เร็วเบาโล่งโปร่งสบายแล้วมีอาการตัวโยก ตัวโยกโคงโยกอะนั่งสมาธิไปก็ตัวโยกไปทั้งสามวันเลยอะ โยกโยกอยู่อย่างนั้นอะจนวันที่สี่อะรู้สึกแบบโหนอนหลับไปกับสมาธิอะค่ะ รู้สึกมันเย็นที่กลางอกอะเย็นเหมือนใครเอาน้ำแข็งมาวางที่กลางอกเลยอะแล้วแบบ แล้วแต่ก็มีสมาธินะมีสติแต่รู้ว่าหายใจลมหายใจเนี่ยมันดับ แต่มันก็รับรู้ได้ถึงความเย็นตรงกลางอก แล้วก็รู้ว่าตัวเองนอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันรู้สึกเหมือนกับว่าไม่หายใจรู้สึกแต่สภาวะความเย็นที่กลางอกเนี่ยเหมือนเหมือนน้ำแข็งอะ เหมือนน้ำแข็งทั้งก้อนเลยวางที่กลางอกอะมันเย็นมาก เหมือนเราตายไปแล้วหรือไงเนี่ยก็ตกใจ แต่ในความรู้สึกอะก็เหมือนกับมีท่านนะมีพระอาจารย์มหาวรพจน์กับพระหลายรูปเลยอะ คือท่านก็มาดูอะไรเงี้ยมาดูมาแลอะไรเงี้ย แล้วก็หายจากสภาวะนั้นก็คือมันเหมือนกับว่า เอ่อออกจากสภาวะตัวนั้นได้ แล้วก็มาอยู่ที่ฐานกายอะค่ะ ความรู้สึกตัวทั่วพร้อม แล้วก็จะค่อยๆปกติแค่แบบไม่รู้ว่ามันคืออะไรค่ะ หลังจากนั้นก็ศึกษาตามคลิปพระอาจารย์มหาวรพจน์ไปเรื่อยๆ อาการอานาปานสติ สิบหก ขั้นตอนอะไรเงี้ยค่ะ ฝึกอยู่อย่างนั้นไม่เท่าไหร่นะคะ ช่วงตอนฝึกได้สักเดือนสองเดือนน่ะ คือก็จะสัมผัสเรื่องโลกวิญญาณนั่นแหละก็กลัวแหละ สุดท้ายก็เหมือนกับ พอช่วงวันหยุดก็จะไปหาครูบาอาจารย์บ้าง ไปหาพระอาจารย์ฉันบ้าง ไปหาหลวงพ่อไก่บ้างที่วัดตีอ่ะ แบบท่านก็แนะนำเออให้ให้ของบูชามามั่ง แล้วก็มีสภาวะที่แบบว่า เวทนาของลูกค้าเนี่ยก็คือ พวกที่มันมีคุณไสยหรือว่าลมเพลลมพัดเนี่ยมันก็จะเป็นกระแสวิ่งเข้าตัวอะไรอย่างเงี้ยบางทีท่านก็ให้คาถามาบ้างให้วิธีกรวดน้ำบ้างแล้วก็สวดหัวใจพระแม่ธรณีกรวดน้ำให้กับพวกสัมภเวสีบ้างเจ้ากรรมนายเวรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการ ระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เทคนิคก่อน ได้เทคนิคหลายอย่างอะค่ะเรื่องการระวังตัวเรื่องการนวดอะค่ะจะมีทั้งของเข้าตัวแล้วก็การ สัมผัสคนอื่นเนี่ยค่ะแล้วก็เราก็ฝึกอย่างเงี้ยจิตมันก็เปิดใช่ป่ะ แต่ก็ลำบากได้ไม่นานมันก็มีจุดพลิกผันนะคะคือช่วงก่อนที่จะปีใหม่ช่วงนั้นน่ะปีสองห้าหกสองนะคะโควิดมาจ้าฉะนั้นก็ต้องกลับมาบ้านนะคะ แล้วก็มารับงานที่บ้านนะคะก็ช่วยที่บ้านบ้างช่วยแม่ขายของบ้างออกไปรับนวดลูกค้าบ้างแล้วก็ฝึกนั่งสมาธิเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยนะคะจนรู้สึกว่า สามารถตามพระอาจารย์ได้ทุกสภาวะช่วงนั้นท่านก็จะพาฝึกเข้า รูปฌานสี่อรูปฌานสี่แล้วก็เข้าสู่สภาวะความบริสุทธิ์ของธรรมชาติเอิบอาบซาบซ่านไปทั่วทั้งตัวพาเข้าสู่ความจ้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถอยกลับลงมาที่ฐานกาย ก็จะไล่ step ลงมานะคะค่อยๆไต่ step ขึ้นไปแล้วก็ค่อยๆไต่ step ลงมา ก็มีความแปลกใจแล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะคะที่ฝึกก็จะรู้สึกว่าสภาวะของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ภายในระยะเวลาสองปีก็รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถควบคุมได้อะค่ะ ช่วงแรกก็จะน่ากลัวมากนะคะช่วงวันพระวันโกนหรือว่าอารมณ์แปลกๆอะค่ะช่วงที่ท่านพาขอขมากรรมนะคะบางทีแบบว่ารู้สึกเศร้าเสียใจร้องไห้ไม่อยากจะจากไปเลยเหมือนกับว่าเราคุยกับบุคคลที่สามอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเราอะเขาจะรู้สึกแบบนั้นแล้วก็บางทีก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าล้อมรอบไปด้วยเปรตอะค่ะสัมภเวสีที่มีร่างกายแบบเทาๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาแบบ มันจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีน้ำไหลออกจากตัวเราอะเป็นสภาวะปิติความเย็นซาบซ่านนะคะเอิบอาบทั่วทั้งกายเนี่ยไหลเป็นสโมกกี้เป็นน้ำแข็งเย็นนะคะน้ำแข็งแห้งเงี้ยออกจากตัวเราเงี้ยเขาก็โกยน้ำแข็งแห้งเราเนี่ยกรอบขึ้นมากินบ้างเอาลิ้นเลียกับพื้นบ้างอย่างเงี้ยค่ะช่วงที่เราแผ่เมตตาที่พระอาจารย์พานำแผ่เมตตาจะรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็บางทีก็จะเห็นในสมาธิอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วงที่ท่านพาฝึกเข้าสู่อรูปฌานสี่นะคะเข้าสู่สภาวะอากินจายตนะเนี่ยคือความเวิ้งว้างค่ะไร้ขอบเขตตอนนั้นน่ะคือเราจะไต่ไต่ step อยู่ถึงประมาณเนี้ยบางทีมันก็คาอยู่เงี้ยบางทีเข้าไปสภาสมาธิตัวเนี้ยแล้วมันวุบหลุดเข้าไปค่ะ เข้าไปมันเข้าไปสู่แดนแบบ ของ ผู้แบบ มิจฉาทิฏฐิอะค่ะ ก็คือพวกอสุรกายมั่ง มารมั่งอะไรเงี้ย สภาวะตัวนั้นน่ะมันอันตรายอะค่ะ ท่านเปรียบเสมือนแบบว่าผู้ที่มี เครื่องเพชรอะ แล้วก็จะถูกโจรปล้นได้เงี้ย สภาวะตอนนั้นคือเหมือนกับว่าหลายครั้งอะที่เห็นเหมือนกับมีมือหลายๆมือเนี่ย เป็นสีดำๆอะพยายามดึงตัวเราเงี้ย เราก็มีสติร้องขอให้พระอาจารย์ท่านช่วย ก็เหมือนมีมือเนี่ยค่ะ มือของพระเนี่ยมาดึงเราให้หลุดจากการถูกมืออะ เป็นร้อยเป็นพันอะ ดึงรั้งตัวเราไว้อะ เป็นสภาวะที่แบบว่า โห หลุดได้ด้วยกำลังครูบาอาจารย์เนี่ยค่ะ แล้วก็บางทีก็เหมือนกับ เอ่อ เห็นเข้าไปภายในกายเราเนี่ยว่ามีอสูรกายที่น่ากลัวเนี่ยอยู่ตรงหัวใจเราเนี่ย มีมือเหมือนกับเคียวแหลมเนี่ยค่ะ คอยจิ้มคอยกินกัดกินที่หัวใจเราเนี่ย ทำให้เราเจ็บจี๊ดจี๊ดเนี่ย อาการโรคเราแปลกๆจริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากอะไร มันมาจากต้นตอของเจ้ากรรมนายเวรเข้าไปดูเข้าไปรู้อย่างเงี้ย หน้าตาของมันเป็นยังไงเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นเองโดยที่เราไม่ได้น้อมอะไรเงี้ย คือแค่ แค่เราดูที่แบบเสียงหัวใจเราเต้นแล้วมันเข้าไปเห็นอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็เหมือนกับว่าถูกอสูรกายจับไว้อะค่ะ ตัวก็คล้ายๆกับปูเงี้ย ตัวเป็นปูเงี้ย แต่ว่าลักษณะเหมือนคน แต่ว่ามี มีครึ่งบนเป็นปูค่ะ ก็จะเหมือนกับปูทั้งกองทัพเลย แล้วเขาก็จับเราไว้อะ เราก็ตัวเล็กเท่าลูกปิงปอง เขาก็คีบเราไว้อะ ทำไงได้คะ ก็ร้องอาจารย์ช่วยด้วยอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็เหมือนกับว่า เออ มีครูบาอาจารย์พาออกมานะ แล้วก็กลับสู่สภาวะร่างกายอย่างเงี้ย มันมีสภาวะอย่างนั้นก็คือรู้ตื่น ก็คือมีเหตุที่เราต้องกลัวอะไรเราก็จะรู้แล้วเราก็ปลดล็อกได้แต่ละขั้นตอนขั้นตอนจนท่านพาเข้าสู่อรูปฌานแบบเต็มกำลังอะค่ะ ก็จะรู้สึกถึง เออ เราแบบ เออ ไม่เจออุปสรรคเรื่องนี้แล้วอะไรเงี้ย โห ช่วงนั้นแบบเต็มเหนียวเลยค่ะ คือแบบถ้าเจ้ากรรมนายเวรเยอะก็จะเจออะไรที่เยอะ คือช่วงที่เราฝึกอะค่ะ มันเป็นการขัดเกลาแล้วก็เป็นชาร์จอะค่ะ เอาพลังงานความดีเข้าไปชาร์จพลังงานความมืด พอพลังงานความมืด คือเจ้ากรรมนายเวรบาปกรรมเราเนี่ยเบาบางลงจนเหลือเท่าเศษดินที่ปลายเล็บ ก็จะเข้าถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง อันนี้ก็เป็นการไต่ระดับอย่าง ปกตินะคะ ที่เราเราต้องปฏิบัติกันในทุกคนนะคะ ฝึกแบบนี้นะคะ จนเข้าปี สองห้าหกสี่ นะคะ ช่วงประมาณเดือนที่ห้านะคะ ใกล้ๆกับวันเกิดลูกชายนะคะ ช่วงนั้นก็รู้สึกว่า นอนสมาธิด้วยอะค่ะ ก็จะรู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ย หลุดเข้าไปในสภาวะที่เบาโล่งโปร่งสบายแล้วมันก็วึบเข้าไป สัมผัสกับความบริสุทธิ์ที่แบบ อืม ไม่เคยมาก่อน อารมณ์แบบเนี้ยไม่เคยมาก่อน ความเบา ความว่างที่มันบริสุทธิ์อย่างเงี้ยไม่เคยเจอมาก่อน แล้วก็มีเสียง พูดว่าวิมุตติอะไรเงี้ย เราก็จ้าขึ้นมาเงี้ยค่ะ แล้วความรู้เก่าๆเงี้ยมันก็ไหลเข้าตัวเรา ญาณในการรับรู้หรือว่าเป็นหมอดูก็ได้ตอนนั้นนะคะ ตื่นขึ้นมาก็เป็นหมอดูดูได้เลยอะค่ะ ก็งงมาก แล้วก็สามารถสัมผัสเรื่องพลังงานจิตวิญญาณ หรือว่าสื่อกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา น้อมไปอยากรู้อะไรก็ถามได้หรือว่ารู้ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรู้ถึงอดีตชาติอะว่าทำไมเราถึง ถึงสามารถดูดวงได้ ก็ย้อนไปคือครูบาอาจารย์ท่านก็เล่าให้ฟังว่าอดีตชาติเนี่ยเคยทำงานเกี่ยวกับการด้านสื่อสาร เป็นสื่อกลางให้กับเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยเหลือพวกมนุษย์อย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นกงเต็กแบบของจีนใช่ไหมคะ ที่ว่ามีเรียกวิญญาณมาว่าเขาไปดีไหม สุขสบายไหม ต้องการอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เหมือนกับ เคยทำงานกับหลวงพ่อบ่าวเอิงเงี้ย เจอหลวงพ่อบ่าวเอิงในสมาธิบ้าง เจอหลวงพ่อไก่บ้าง เจอครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะคะ ในสมาธิท่านมาบอกว่า เออ เคยมีบุญสัมพันธ์กันในอดีตชาติที่เคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาธรรมมาทำงานกันเรื่องสื่อสารอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเป็นเหมือนผู้บอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้ญาณรู้ญาณวิเศษนี้มา แล้วท่านก็เหมือนกับว่าจะมีการสื่อสารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแต่ละวันนะคะ ว่าท่านมาเพื่ออะไร อยากให้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงแรกๆก็จะงงๆนิดนึง เพราะว่าเวลาพูดสื่อสารเงี้ยก็จะเป็นคำกรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วงนั้นก็จะเป็นลักษณะที่ร่างกายอ่ะ ไม่สามารถที่จะกินเนื้อสัตว์ได้ จะคาวมาก ช่วงที่มีการสื่อสารคุยกับเทวดามากๆ ก็ตอนช่วงนั้นก็ถือว่าลำบากมาก กิน กินได้แต่ไข่แล้วก็น้ำพริกอะไรเงี้ย บางทีไข่ดาว แม็กกี้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า กินของคาวไม่ได้ช่วงนั้น ก็จนเราปรับสมาธิได้ ปรับสภาวะได้ กว่าจะใช้เวลาปรับก็ประมาณปีครึ่งอะค่ะ กว่าจะเข้าที่เข้าทาง ถือว่าการฝึกวสีหรือว่าการทำทานศีลภาวนา หรือว่าการรักษาศีลแปดขึ้นไปเนี่ย คือจะมีการไต่ระดับการรักษาหรือความเข้มข้นในทุกๆด้านนะคะ จนมันลงตัวเราสามารถ ปรับให้มันอยู่ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม สามารถที่จะผ่อนได้เบาได้ แล้วก็เร่งสปีดได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องของวสีนะคะ ต้องฝึกกันต่อไป จะขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ สิ่งใดที่ข้าพเจ้ากระทำผิดต่อครูบาอาจารย์ก็ขอขมากรรมมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้เป็นสิ่งที่เปิดช่องทางให้กับบุคคลต่างๆได้เข้ามาศึกษาธรรมจนเข้าถึงพระนิพพานอนุโมทนาสาธุส่งบุญให้กับทุกท่านนะคะ